ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี ADV นะครับ160นะครับมาจากลาดพร้าวเลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจร้านเล็กๆอย่าง Banna Garage นะครับได้ดูแลรถที่ท่านรักจริงๆลาดพร้าวอะไรพวกเนี้ย ดงสกูตเตอร์เลยนะร้านแต่งเต็มเลยนะครับ อันนี้พี่เขาบอกว่าติดตามมาจากช่อง YouTube นะก็ชอบในการรีวิวนะครับผมทำน้อยนะครับทำน้อยได้มากนะครับผม ไม่ได้เน้นการขายของนะครับ ไม่ได้ยุให้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะอันนี้ยิ่งเปลี่ยนยิ่งออกทะเลนะครับ ทำน้อยแต่ต้องได้มากนะฮะแล้วเราก็ใช้น้ำมันที่ดีนะครับมีประสิทธิภาพสูงนะครับ หลายๆคนรวมทั้งผมด้วยเชื่อว่ามันเป็นเบอร์หนึ่งของวงการนะฮะคือน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับ ไปครับไปดูต่อที่โต๊ะทำงานกัน ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้าเดิมนะครับของ Adv160 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโช้คที่ดีนะครับสปริงก็ให้มาก็ดีนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำมันนะครับเซ็ตน้ำมันใหม่ตามน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับอย่างพี่ท่านนี้ก็มี body ค่อนข้างใหญ่นะ80กว่า90กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวเราถอดล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็เซ็ตน้ำมันของ Ohlins เข้าไปนะครับ น้ำมัน Ohlins ก็มีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของวงการนะครับ อย่างผมทำอะไรผมจะขายแบบเบอร์หนึ่งของวงการนะผ้าเบรกก็ต้อง Brembo นะน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยก็ Liqui Moly นะนำเข้าเยอรมันนะครับ เพราะว่าแบรนด์อื่นๆนี้มีความเสี่ยงนะครับอาจจะโดนปลอมโดนอะไรอย่างงี้นะครับ นะครับลงมือถอดล้างทำความสะอาดกัน ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราถอดออกมานะครับเดนน้ำมันออกนะครับ เดี๋ยวถอดล้างระบบวาล์วภายในนะครับนี่ก็เป็นสปริงของเดิมนะครับ คุณภาพดีนะครับไม่ได้ขี้เหร่นะครับไม่จำเป็นที่ต้องไปอัปเกรดนะครับ การแต่งรถก็ต้องดูราคารถด้วยนะครับรถแค่ ราคา100,000อะไรเงี้ยเราไม่ควรจะแต่งเยอะๆนะนอกจากว่าคุณจะมีความตั้งใจว่าเราจะแต่งให้มันดูแบบว่า พรีเมียมหรือว่ามีความสุขกับการแต่งรถนะครับก็ ดูลักษณะ การใช้งานวัตถุประสงค์นะครับ น้ำมันเก่านะครับก็ทิ้งนะครับ สีออกจะออกแดงคล้ำ นะครับอันนี้รถเพิ่งใช้ มาได้เท่าไหร่อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนนึงเองนะครับลูกค้าเล่าให้ฟัง นี่เดี๋ยวเราอัปเกรดน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันของ Ohlins นะครับ สีสันนะฮะใสนะครับเหลืองนวลเลยนะครับ ตัวนี้ลิตรละ1,000นะครับ ชอบเราจะไม่ใช้ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกลิตรละ100นะครับ ทำออกมาเนี่ยกำไรบานเลยนะครับ ทำให้ ร้านอื่นๆที่เขามีความเชื่อว่าน้ำมันไฮดรอลิกใช้ได้ นะครับหรือว่าเขาต้องการลดต้นทุนเขาจะใช้น้ำมันไฮดรอลิกใส่ให้ลูกค้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วว่าลูกค้าชอบหรือเปล่านะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนว่ามันใช้ไม่ได้มันคนละอย่างกันนะครับการทำงานของระบบโช้คกับไฮดรอลิกมันลักษณะการทำงานมันแตกต่างกัน โช้คมันจะยุบ อยู่ในระยะใน range ของมันนะครับ แล้วก็ยืดนะครับในการขี่หนึ่งครั้งเนี่ยโช้คเต้นเป็นพันครั้งเป็นหมื่นครั้งนะครับออกทริปเนี่ยโช้คเต้นเป็นแสนครั้ง นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกมันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้ลักษณะการทำงานแบบนั้น กระบอกไฮดรอลิกมันทำออกแบบมาให้ใช้ อุณหภูมิไม่ได้สูงมากนะครับยืดแล้วก็หดยืดแล้วก็หดนะครับ มันจะไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ ลักษณะคุณสมบัติทางเคมีก็คนละเรื่องกันนะครับส่วนใครที่คิดว่าใช้ได้ก็เชิญตามสบายนะครับใครคิดว่าต้องการน้ำมันโช้คก็ หาร้านดีๆนะครับ ศึกษาเอานะครับอยู่แค่รังสิตนะครับหรือว่าชอบผลงานการรีวิวก็ ติดต่อนัดคิวมาทำได้ราคาก็ตามวัสดุที่ใช้นะครับอย่างอันเนี้ยโช้คอันเนี้ยยาวนะครับก็จะ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงราคาก็จะอยู่ที่900 บาทนะครับแต่อย่างพวก PCX Wave Reed นะครับ800 บาทนะครับ Forza 1,000 นะครับก็คิดตามวัสดุนะครับแฟร์ๆนะครับผมไม่ชอบทำอะไรที่แบบขี้โกงนะครับ รวยช้านิดนึงไม่เป็นไรครับผมพอมีกินนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปโกงลูกค้าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไป ทำอะไรให้มันดูเว่อร์ๆนะฮะ ไปครับลงมือ ถอดทำความสะอาดภายในกระบอกโช้คกัน หลังจากติดตั้ง น็อตทุกจุดเข้าไปแล้วนะครับไขด้วยมือจากนั้นเราก็มาทำการไขด้วย ประแจ torque อีกทีหนึ่งนะครับนี่น็อตคาลิปเปอร์เบรกนะครับทาน้ำยากันคายเสร็จแล้วก็ ไขนะครับ มีน้ำยากันคายไขปอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่ามันจะหลุดนะครับ เที่ยวทั่วไทยนะครับแต่นี้รถเล็กก็ไปถึงเมืองจีนกันแล้วนะแชงกีล่านะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับมีคนทำคอนเทนต์ไว้นะก็ สวยน่าประทับใจนะมีโอกาสมีเวลาก็ลองหาเวลาหาโอกาสลองไปดูนะครับ ผมถึงบอกว่าตอนมีแรงนะครับตอนมีแรงให้เที่ยวนะครับมีแรงมีตังค์ให้เที่ยว เราจะไม่เสียดายโอกาสนะครับ อันนี้ก็ทำการไขน็อตเพลาล้อนะครับ จะเห็นได้ว่าเราประกอบรถหนึ่งคันเราต้องใช้ประแจ torque ถึง 3 ตัวเลยนะครับ บังโคลนคาลิปเปอร์นะครับน็อตแผงคอนะครับน็อตเพลาล้อนะผมจะใช้เป็นประแจตัวใหญ่นะครับ ไขตามค่ามาตรฐานของเขานะครับ คราวนี้เราก็จะต้องไม่ต้องมากังวลแล้วว่ามันจะหลุดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setting โช้คหน้านะครับ Adv160 นะครับ โดยน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับ นุ่มนวลประทับใจนะครับ ไม่ต้องไปทำเยอะนะครับทำเยอะออกทะเลนะครับ ใส่นู่นใส่นี่เข้าไปเละเทะเปลืองตังค์นะครับ เดี๋ยวไปให้เจ้าของได้ทดสอบกันนะครับ